วันนี้เวลา 18:50 น.ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปยังอาคารอเนกนิทัศน์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา มหาวิทยาลัยเฉลิมกาญจนา ประจำปีการศึกษา 2560 ถึง 2562 ซึ่งประกอบไปด้วย พระภิกษุเข้ารับพระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์จำนวน 3 รูป มีผู้สำเร็จการศึกษาปริญญาโท 49 คน ปริญญาตรีในคณะและสาขาต่างๆ ได้แก่ คณะพยาบาลศาสตร์ คณะสาธารณสุขศาสตร์ คณะบริหารศาสตร์ 1,419 คน รวมจำนวนทั้งสิ้น 1,468 คน มหาวิทยาลัยเฉลิมกาญจนาเป็นสถาบันศึกษาเอกชนในจังหวัดศรีสะเกษได้รับอนุญาตให้เปิดการเรียนการสอนเมื่อปีพุทธศักราช 2547 นอกจากจัดการเรียนการสอนในจังหวัดศรีสะเกษแล้ว ยังมีวิทยาเขตหรือศูนย์ในจังหวัดนครศรีธรรมราช สุรินทร์ บุรีรัมย์ และเพชรบูรณ์ โอกาสนี้ได้พระราชทานพระโอวาทเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติงานและการดำเนินชีวิต มีใจความดังนี้ เป้าหมายในการพัฒนาบัณฑิตในศตวรรษที่ 21 ควรมุ่งเน้นในการพัฒนาด้านคุณภาพมนุษย์และสังคม การพัฒนาด้านการศึกษาเป็นการพัฒนาที่ยั่งยืนและสำคัญยิ่งในการขับเคลื่อนประเทศให้เจริญก้าวหน้าต่อไปนอกจากวิชาความรู้ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการสร้างสรรค์ความเจริญแล้ว ยังมีอีกสิ่งหนึ่งซึ่งทุกคนจำเป็นต้องมีก็คือวินัย วินัยนี้เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้บุคคลมีระเบียบแบบแผนที่ดี ทั้งกายและใจ พร้อมสามารถประพฤติตนปฏิบัติงานให้ประสบความสำเร็จและความเจริญได้ ซึ่งจะทำให้สังคมเกิดความสงบและเป็นระเบียบเรียบร้อยบุคคลผู้มีความรู้มีวินัยจึงเป็นผู้ที่สามารถนำพาตนเองครอบครัวสังคมและประเทศชาติให้บรรลุถึงความเจริญและความมั่นคงอันวัฒนาถาวรต่อไปได้